มันเป็นรถ พวกกันที่เขาทำ
ต้องบอกเทพของเทพ
เขาประกอบขึ้นมา
อ่าฮะ
ขี่
อ๋อรถประกอบขึ้นมาขี่อืม
กึ่งขี่กึ่งขายน่ะแต่ว่า เขาเอามาขายให้ผม
ฮะ
ซื้อมาเขาซื้อมา4 คัน
อ่า
คันนี้ประกอบมา200,000 กว่า200,000 กว่า
คันนี้ประกอบมา200,000 นะ
เป็นรถสีทีม
ประกอบมา200,000
200,000 กว่าแต่ตัวเนี้ย
เดี๋ยวอธิบายก่อนได้ไหมพี่แลนรถประกอบกับรถคืออะไร
รถประกอบคือตัวนี้มันไม่ใช่เก่าญี่ปุ่นรถประกอบในบ้านเรา
อ่า
ประกอบที่บ้านเรา
ซื้อเฟรมมาซื้อล้อมาซื้อชุดขับมาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคืออยากได้ของแถมของแต่งอะไรคือ
ใช่ครับคือเฟรมเปล่าตัวนี้ถ้าจำ
เดอะเฟรมของลาเปียเลยนะ
มันเครื่องประกอบอ่ะ
ไม่ผิด
อ๋อ
คาร์บอน
คอมพิวเตอร์ประกอบที่ว่าอยากได้แนวความประกอบ
นะแสนกว่าเฉพาะเฟรมตัวนี้
อ่าใช่เฉพาะเฟรมเนี่ยประมาณนั้นแหละ
เฉพาะเฟรมเนี่ยแสนกว่า
คือใหม่เอี่ยมเลย
ใช่ครับไม่
อันนี้ไม่ใช่รถมือสองที่จากญี่ปุ่นมา
คือเจ้าของเขาขี่บ้างแล้วคือประกอบใหม่เขาเจ้าของเขาขี่บ้างแล้วครับเจ้าของเขาขี่บ้างแล้วครับประกอบไว้นานแล้ว
ฮะ อ่า
เขาแบ่งมาให้ใช้งาน
ก็เลยแบ่งมา4 คันแต่คัน
เตก้าเลยนะ
ไซส์นี้เป็นไซส์
นี้
S
ไซส์
ไซส์ S
ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ท่อตั้ง49ท่อนอน
49
อ๋อประมาณ 100
52 49 52มีมา4
52มีสี่คันเหรอ
คันแต่ขายไปคันหนึ่งแล้ว
ตอนนี้เหลือสามคัน
เหลืออยู่3 คัน
แบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
หมอบ2 คันแล้วก็ภูเขา2 คัน
อ๋
อ่า
ครับ ตัวนี้ราคานี่ต่างกันริบๆเลยตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่
อ
65,000
ฮะ
65,000
65,000 จาก200,000 กว่าอยู่ 65,000ชุดขับไฟฟ้า
โอ้โห
ใครมาก่อนได้ก่อน
เดี๋ยวนะไฟฟ้าเลยอุเทก้านะ
หน้าไฟฟ้า
ไฟฟ้า
โอ้โห
ชุดไฟฟ้าตอนนั้นเบิกใหม่นะจะไม่ผิดอยู่ประมาณ50,000 กว่าถ้าเบิกใหม่นะ
อ่าใช่
เบิกใหม่อ่ะ
อืมแล้วอีกสองคันเท่าไหร่พี่
2 คันมีคันละ50,000 กว่าเนาะประมาณ50,000 กว่าเป็น
อ่า
อธิบายหน่อยพี่
คาร์บอนเป็นเสือภูเขา
คาร์บอน
อธิบายหน่อย
เสือภูเขา
โอ้ย
ค่าไฟฟ้า
คันนี้ 60,000นะ
แต่ไม่รู้ว่า
65,000ราคายัง
65,000
ตามที่ตามสภาพ
ลดได้ครับ
อ่า
นะ
ใครสนใจ
ถ้ามาจาก dadmom มาจากยูทูบเบอร์พวกกัน
ว่าเป็นตัวไหนยังไงนี่คือต้อง
อ่า
นี่
เพราะว่า
ราคาพิเศษให้
โอเคเลย
ใช่เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาใช้เป็นส
นี่นะฮะ
สเต็ปเป็นของดีไหม
เปคไหน
ล้อของใช้ของโทเค็นด้วยนะ
มันภาพเทียบเลย มัน
ขอบคุณมากนะพี่แลนโอ้โหมาให้ข้อมูล
อลู
โอ้โห
อลู อันนี้ก็จะเป็น 3T
3 ที
คาร์บอนหมดเลยเนี่ย
เนี่ย
3 ที
คาร์บอนหรือเปล่าเนี่ย
นี่คาร์บอนเนี่ยไอเนี่ย stem ยังคาร์บอนเลยเนี่ย
ไอตัวไอที่แหวน
ตัวการเหรอ
ใช่
รอง
แหวนรองตัวเนี้ย
แต่เนี้ยผมว่าน่าจะเป็นอลู ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอลูพี่
เฮ้ย
ดูคาร์บอนไม่มันจะ
สามทีคาร์บอนสามทีคาร์บอนอีกแล้ว
เหรอ
สามทีนี้เป็นตัวแต่งที่ราคาสูงพอสมควรเลยนะ
อ่าฮะ
ไล่ลงมาไล่ลงมาหน่อยเป็นก้ามเบรกแบบโอ้ของ
โทเค็นอุลเท
อูติ
อูเท
ก้า
ก้า
ก้าก็คือตัวท็อปสุดแล้ว
คือตัวสุดแล้วอ่ะ
ตัวรอง
ตัวรองเหรอ
ตัวรองถ้าเป็นตัวสูงสุดก็คือดูละเอียด
ดูละเอียด
ล้อเป็น
ล้อเป็นโทเค็น แต่นี่ล้อเยอะกว่า
กรอบสูง
อุ้ยไม่ราคาไม่พี่ไม่กล้าตอบเลยเพราะว่า
ก้านะฮะ
ไม่รู้เลย
หรอ
แล้วก็
ไล่มาไล่มา ชุดตบก็เป็นของมัน
ของไฟฟ้าสังเกตง่ายๆไม่มีสายเห็นไหม ไม่มีสายระยงระยางมันแบบว่าลดน้ำหนักได้ดีการดีไซน์ออกแบบสวยงาม
ใช่ใช่ นี่ไงตรงเนี้ยเป็นหม้อแปลงมันเลยนะ
ยกเว้นเบรกถ้ามีเบรกไร้สายเมื่อไหร่นะผมว่าไม่เหลือ
เป็นเรื่อง
ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นไฟฟ้ามันต้องมีแบตใช่ป่ะตรงเนี้ยคือกล่องมันใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
ตรงเนี้ย
นี่ไงมันมีมาตัวสายที่ตัวเขาเรียกมีแบตเตอรี่เก็บไว้อยู่ใช้งาน
อ่า ใช่ตัวเนี้ย
แบตเตอรี่อันนี้สายแบตเตอรี่นะไม่ใช่สายเคเบิลที่เอาไว้เปลี่ยนเกียร์นะ
ตรงเนี้ย
อ่าฮะโอ้ยอย่างนี้กี่เกียร์เนี่ยพี่เบนโอ้โหพี่นง
10 speed นะเมื่อกี้นับแล้ว
10 speed ใช่ไหม
10 หรอ
10หรือ11แต่ว่าเมื่อกี้นับได้10นะ1 2 3 4 4 5 6 7 8 10 speed
โอ้แล้วโคตรละเอียดเลยละเอียดยิบเลยเนาะ
10 speed
แน่นอนอยู่แล้ว
เปลี่ยนเกียร์คงแบบ
ทางเรียบ
ไม่รู้สึกอ่ะ
โอ้ ล้อคาร์บอนด้วยนะเนี่ยโทเค็นเนี่ย
ล้อคาร์บอนขอบสูงโทเค็น
200,000เหลือ60,000
โอ้โหคือเขาแต่งมาเขาซื้อเฟรมซื้ออะไรมา
คือแบบผมว่ามันคุ้มนะ ผมว่ามันคุ้มเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าผมเคยซื้อมา
อ่า
แบบตัวธรรมดา
อ่า
10,000 กว่าบาทแล้วก็มาซื้อชุดขับอีก
โอ้โห
ก็เกือบหมื่น
อ่า
ก็เกือบ20,000แล้วนะ
เอาว่าเฉพาะเฟรมก็แสนแล้วอะคาร์บอนเนี่ย
อันนี้ คาร์บอนอย่างเดียวก็
โอ้
เบาะก็ประมาณ
รุ่นเนี้ยนะ
7,000 แล้วเนี่ย S-Works ตัวเนี้ย ไม่ใช่ 7,000 นี่เกือบหมื่น
คาร์บอน
8,000 กว่าบาทใช่เบาะเนี่ย
คาร์บอนรางคาร์บอน
คาร์บอนหมดเลย
แต่หลักอานนี่น่าจะเป็นธรรมดา พี่
ฮะ
หลักอานน่าจะเป็นธรรมดา
ลาเปีย ธรรมดาใช่ไหมของอิตาลีนะลาเปียเนี่ย
ใช่ครับ โอ้เราไปเอาเป็นคาร์บอนนะ
ใช่ใช่คาร์บอน
เอาคาร์บอนแต่ผม
นี่ไง
คาร์บอน
มองดูแล้วมันเหมือนไม่ใช่คาร์บอน แต่ก็ผมเลย
โอ้โห
กิโล
เฮ้ยอย่าบอกเลย
น่าจะ
โอ้ยไม่
8 โลถึง 9
8ประมาณนั้นแหละ
จริงเหรอผมว่าน่าจะเบากว่านั้นหรือว่ามันไม่มีเบากว่านี้นะ
ดูเหมือนเบากว่านะ
มันไม่เบากว่านี้นะมันประมาณ8 9
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ที่พี่ไปยกมานี่น่าจะ8แล้วนะ
8 9เนี่ยประมาณนี้คือ
8กว่า8 ถึง 9 โอ้
แล้วสีมันสวยดีนะสีขาวตัดดำเอ้ยสีขาวตัดน้ำเงินตัดแดง
โหตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มันมีทั้งหมดเท่าไหร่นะย้ำ
ไม่ล้อคลิกด้วย
มีทั้งหมดสี่คันขายไปแล้ว1 คัน
แกบอกว่ามี4คัน
อ่า
มีเสือภูเขา2คัน
อ่า
หมอบ2 คัน
เสือหมอบ 2คันคราวนี้ขายเสือภูเขาไปแล้วคันหนึ่ง
ที่จริงมันน่าจะเป็นหมอบสำหรับ
เดี๋ยวเสือหมอบ2คัน
ก็เอาดิ
มันก็เขาเหมือนเขาส่งซิกมาให้ผมเลย
อ๋อเอาดิเอาดิจบไหมคันนี้แล้วซื้อไป
จบสิ
เขามาฝากไว้4คันแต่ว่าอีก2คันอ่ะประมาณ 50,000 กว่าบาท
อ๋อ
แต่ลักษณะคล้ายๆเงี้ยเป็นเสือภูเขาคันหนึ่งเสือหมอบคันหนึ่งที่เหลือนะ
มันภูเขาไง ครับ
คันนี้ 60,000 กว่าบาทเอง
จบไหมพี่หน่งซื้อไปคันนี้
ฮะ
จบไหมคิดว่าจบ
ก็ไปพันผ้าพันแฮนอีกนิดหน่อย
อ๋อจบนะ
<laughs> นะ
เหลืออะไรจบชีวิตเลยฮะ 60,000
นะ ก็ไปเปลี่ยนผ้าพันแฮนนิดหน่อย
ที่จริงเขา เอาไว้ไปปั่นลากกันก็แบบ
เนาะ
สบายเลย 40 up
คือ
เบามากเบาเบาเบาถือว่าเบา
สบายเลย 40 50สบาย
ความเร็วอะ
ใช่
นี่มัน Ultegra groupset เลยนะเนี่ย
ครับผม
groupset เลยนะจานไอสับจานเป็น Ultegra ป่ะ
อูติก้าครับ
อืม
อย่างนั้น groupset เลยฮะเบรกด้วยอะไรด้วย
ใช่ครับ
แล้วลองเปลี่ยนไม่ได้เหรอ อะไรอยู่บนแท่นนี้แล้วนี่ลองเปลี่ยนเกียร์ได้ไหมพี่เบน
เดี๋ยวปั่นให้ลองเปลี่ยน
อ่ะลองดูดิ
ไงนิ่มไหม
เฮ้ยผมกดเบามากเลยอ่ะ
จริงว่า
เป็นไฟฟ้าใช่ไหม
โอ้นี่ยังสวยเลย
อ๋อ ไอ้ตัวตบอยู่ตรงนี้นะนี่พี่โหน่ง นี่อยู่ตรงนี้นะไอ้ตรงนี้นะไอ้ที่ว่าวๆตรงเนี้ยรออันนี้คือตบขึ้นอันนี้ตบลง
อ๋อ นิดเดียวเอง
ใช่พี่เอาเดี๋ยวพี่มาหมุนนะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
อายา
มันไม่ได้เหมือนกับทั่วที่ตรงนี้
มันไม่เหมือนกับตบเข้าไป
มันแค่แตะๆเฉยๆ
ตรงนี้เอง
แตะ
อ่ะ
อ่ะหมุนนะเดี๋ยวพี่แตะนะ
เข้าไป
อ่ะดูใหม่
อ่ะแตะ
อันนี้มันขึ้นสุดแล้ว
อ๋อมันกิ๊กมันกิ๊กโอเคเข้าใจแล้ว
เห็นไหม
โอ้ยมันโคตรนิ่มเลย
โอ้โห
แม่งกูไม่เคยเลยนะเว้ย คลิป
ฮะ
เอาแบบพูดหยาบๆเลยไม่เคยใช้งาน
เอาข้างหน้าข้างหน้าลองข้างหน้าดูดิพี่เบน
นี่ไง นี่ไงมันถึงเป็นเกียร์ไฟฟ้ามันแตะมันเป็นสวิตช์ไง
ข้างหน้าก็เหมือนกัน
ใช่ไหมนิดเดียว
เอาลอง ขึ้นแล้วไง
ขึ้นละ
โอ้โห
แล้วก็เอาลงนะถ้าเอาลงนะ
อ่า
ฮะโอ้มันดีอย่างนี้นี่เองของแพงมันดีอย่างนี้นี่เองเว้ย
เฮ้ยแล้วเขาบอก แบตเตอรี่ไหมอ่ะ
แต่ที่เล็กก็
นี่ไง
เท่าไหร่3 ชั่วโมงถึง7 ชั่วโมงผมเคยเข้าที่ผมทราบข้อมูลมา
พอกับการขี่
แสดงว่ามันไม่ได้ผลักเหมือนที่เราเคยสัมผัส
ไม่
อย่างนี้เลยอันนี้มันแค่กด
มันแค่ ตบ แตะพี่
แตะกด
เหมือนกับอะไรนะ
สวิตช์ไฟ
รีโม
รีโมท
ทกดปุ่มปั๊บ
จิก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  โอ้โห
โอ้มันดีอย่างนี้เองเนี่ยว่ะ
อ๋อนี่นะฮะ
สมควรแล้วสมควร
อันนี้คือเกียร์ไฟฟ้านะ
แพงของแพง
แล้วซ่อนสายหมดเลยนะเนี่ย
ยกเว้นเบรก
วันนั้นพี่เบนส่งเคยส่งมาให้ดู40,000กว่ามั้ง
ใช่
ใช่ป่ะ40,000กว่า
ไอชุดเกียร์เฉพาะตัวไฟฟ้า
ใช่ใช่ ใช่40,000กว่า
ก็เมื่อกี้แกบอกเฉพาะชุดนี้ก็50,000แล้ว ไฟฟ้าเนี่ย
โคตรโหดอ่ะ เอาแล้วครับรถมาแล้วนะครับ
มาแล้วของใหม่มาแล้วครับผม
โอเค
ของใหม่มาแล้วก็เตรียมตัวรับชมรับฟังกันนะครับมาดูกันว่าวันนี้จะมีของใหม่อะไรยังไงบ้างนะครับ
ยกบอมตันหลบ ยกบอมตันหลบก่อน เอาบอมตันหลบไปก่อน <laughs> อึบบอมตันอยู่ตรงนี้นะ
พี่โอม
ครับ
รบกวนหน่อยครับพอดีรถจะจอดตรงนี้
เอามอไซค์ใช่ไหม
มอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นนี้ก็ได้มั้ง
เดี๋ยว
มอเตอร์ไซค์ผมมันขึ้นนี่เลยก็ได้
โอเค
ถอยตรงนั้นเลยมันขึ้นลำบาก
เขาจะจอดตรงไหนอะ
เพราะมันขึ้นลำบากจอดตรงนั้นเลย